สวัสดีครับพบกับช่างโอซ่อมคอมนะครับ วันนี้มีงาน ซ่อมเข้ามานะครับ เป็น ASUS นะครับ X ห้าห้าสี่ L นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ผมเนี่ยครับจ่ายไฟเข้าแล้วนะครับ จะกด on นะครับ กด on แล้วนะครับ แต่ว่าก็คือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเปิดไม่ติดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลอยบอร์ดออกมาแล้วลอง on ดูใหม่นะครับ อ่าตอนนี้เปิดฝาบนออกมาแล้วนะครับ ก็พบกับ คราบน้ำนะครับ น่าจะโดนน้ำนะครับนี่ครับตำแหน่งนี้มีคราบน้ำนะครับ อืมเดี๋ยวผมจะไล่เช็คจุดนี้ก่อนนะครับ ว่าเพราะคราบน้ำไหมนะครับทำให้เป็นอาการนี้นะครับ ถ้าล้างคราบน้ำออกแล้วไล่หาตัวเสียดูนะครับ อาจจะปิดงานได้นะครับ ลอยบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ก็มีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวไปทำความสะอาดก่อนนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมไปทำความสะอาดก่อนนะครับ อืมตอนนี้ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็เจอว่า C C ตำแหน่งนี้นะครับช็อตตัวหนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนละ ตอนนี้จะลอง on ดูนะครับ แล้วก็มีมีจุดนี้ด้วย จุดนี้ด้วยนะครับ จุดนี้เสียบ่อยนะครับ ก็ เอ่อเป็นลักษณะ จุดเนี้ยตำแหน่งเนี้ยซ็อกเก็ตระหว่างของฮาร์ดดิสก์เนี่ยครับชอบมีปัญหานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีคราบ ผมล้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องไล่ตะกั่วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ จะลอง on เฉพาะบอร์ดดูก่อนนะครับ ว่ามันขึ้นภาพไหมนะครับ จ่ายไฟเข้านะครับ กด on นะครับ อ่าขึ้นภาพแล้วนะครับ ก็ตัวเสียที่ทำให้เปิดไม่ติดก็น่าจะเป็นชุดที่โดนน้ำนี่นะครับ มี C ช็อตอยู่ตัวหนึ่ง ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวมาไล่ชุดนี้ต่อนะครับ ว่า มันจะเจอฮาร์ดดิสก์ไหมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นส่วนสำคัญของฮาร์ดดิสก์นะครับ ที่ทำให้เครื่องมันเห็นฮาร์ดดิสก์นะครับ เดี๋ยวผมต้อง แก้ไขจุดนี้ก่อนนะครับ อ่าตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยนะครับ on ก็เครื่องก็ขึ้นภาพแล้วนะครับ ก็น่าจะปิดงานนะครับสำหรับตัว ASUS นะครับ X ห้าห้าสี่ L นะครับ อาการมาเปิดไม่ติดนะครับ เครื่องโดนน้ำมานะครับ ก็ปิดงานนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ